สวัสดีค่ะทุกคนพบกันกับเพนอีกแล้วนะคะ วันนี้เพนชวนชิมชวนทำค่ะทุกคน วันนี้เพนจะทำข้าวเหนียวทุเรียนค่ะทุกคน แบบเนื้อฉ่ำๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปซื้อทุเรียนมานะคะ สี่ลูกได้สี่ลูกนะคะ พอดีมีลูกนึงนะคะ สุกเกินนะคะ ก็เลย อ่าผ่าก่อนแล้วก็จะมาทำข้าวเหนียวทุเรียนค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ก็ได้ออกมาแล้วนะคะหนึ่งลูกนะคะทุกคน วันนี้เพนจะทำข้าวเหนียวทุเรียนนะคะทำไม่เยอะค่ะทุกคนจะทำประมาณสองถ้วยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนชอบทานนะคะ ทานแบบ สดๆดีกว่านะคะทุกคน <laughs> วันนี้ก็ลองทำดูนะคะข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ เราก็นำทุเรียนที่สุกแล้วนะคะ ก็นำมาผ่าแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะคะทุกคน ก็ได้ประมาณสองพูนะคะ ใช้ประมาณสองพูค่ะทุกคน ก็ใช้ไม่เยอะค่ะ ทำนิดเดียวนะคะ วันนี้ก็อยาก จะทำชิมดูนะคะว่า จะอร่อยสมใจไหมนะคะทุกคน <laughs> เราก็ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เพนก็ทำแบบง่ายๆนะคะ ก็ทำครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะทุกคนก็ ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็เตรียมวัตถุดิบกันค่ะ วัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เราก็ได้ทุเรียน แล้วก็มี กะทิกล่องนะคะ น้ำตาลทราย วันนี้ไม่มีน้ำตาลทรายขาว เลยใช้น้ำตาลทรายแดง วันนี้เราจะทำทั้งข้าวเหนียวมูนแล้วก็ ข้าวเหนียว ทำน้ำทุเรียนเองด้วยนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ ทุกคนใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ วัตถุดิบของเราพร้อมแล้วเราก็ตั้ง ตั้งหม้อนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ กะทิกล่องหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน แต่เราใช้ไม่หมดนะคะ ก็แบ่งทำข้าวเหนียวมูนครึ่งหนึ่งนะคะ เติมน้ำเข้าไปนะคะทุกคน เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ ใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้น้ำกะทิ เป็นวงแหวนนะคะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ส่วนตรงนี้เราจะทำข้าวเหนียวมูนนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะทุกคน ถ้าใครจะซื้อเอาก็ได้นะคะ ก็เราลองทำดูนะคะ ข้าวเหนียวมูน แล้วก็ใช้ข้าวเหนียวที่เรานึ่งแล้วนะคะ อ่า ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไป บางคนก็ อ่า ใช้น้ำกะทิ ลงมาเทใส่ในถ้วยหรือว่าในภาชนะก็ได้นะคะทุกคน แต่วันนี้เพน นำไปผสมคนให้เข้ากันนะคะ อ่า เคี่ยวไปเล็กน้อยให้น้ำแห้งนะคะทุกคน แล้วเราก็นำ อ่า ขึ้นมานะคะ ใส่ถ้วยไว้นะคะทุกคน อ่า แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนทำ น้ำทุเรียนนะคะทุกคน แล้วก็ใช้กะทิ กล่องเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นำใบเตยนะคะลงไปเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ รอให้กะทิเป็นวงแหวนเป็นหัวแหวนนะคะทุกคน มันนะคะขึ้นมันนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะทุกคน เพิ่มรสชาติค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ก็ไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าทุเรียน มีรสหวานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ตักใบเตยออกนะคะ เพื่อที่เราจะใส่ทุเรียนลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ทุเรียนที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้นะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็ ตีให้แตกนะคะทุกคน ตีให้เขาแตกแล้วก็เคี่ยวไป ประมาณสักสิบนาทีนะคะ เคี่ยวไปไม่นานนะคะทุกคน เท่านี้ทุเรียนเขาก็จะ ผสม กับกะทิแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ยังมีทุเรียนเป็นชิ้นอยู่นะคะทุกคน ก็หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอา เอาข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวที่เราพักไว้ แล้วเรา นำกะทิมาราดเลยค่ะ เท่านี้เราก็ได้เมนูแสนอร่อยนะคะทุกคน ข้าวเหนียวทุเรียนหวานๆหอมๆค่ะทุกคน ทำเองก็ได้กินเยอะเลยนะคะ ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน วันนี้ทำไม่เยอะค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ข้าวเหนียวทุเรียนทำเองอร่อยเอง คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนออะไร ติดตามชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching my friend.